ช่วยกันร้องได้ไหมครับเพลงนี้ ฝากเพลงนี้ไว้ด้วยนะครับ จะไม่พูดอะไรไม่รักจะไม่พูดอะไรไม่รักเหตุผลที่เธอไป จะไม่บอกลากันได้หรือยังไง ไม่เจอกันนานนะเธอ แต่ตะวันที่เราแยกทางกันไป ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ทำไมเธอจึงต้องทิ้งไปเพราะฉันไม่ดีใช่ไหม ก็เลยอยากมาถามด้วยความที่ข้างใจเพื่อจะพบใครเธอจึงหายไป อย่างนั้น จะไม่โกรธเธอเลยถ้าในวันนั้นพูดกันตรงๆให้เข้าใจไม่ใช่อยู่ หายไปอย่างนี้ ไม่รักเหตุผลที่เธอต้องไป จะไม่บอกลากันเลยหรือยังไง อยู่ก็หายไป ฝากไว้แค่เพียงความเหงา ปล่อยให้ฉันทำได้แค่เดา ว่ามันเกิดอะไรกับเราของสองเรา แค่อยากรู้เรื่องราววันนั้นมันเกิดอะไร พอจะให้ลืมเจ็บมันยังต้องเก็บในหัวใจ ไม่ยอมลำลาเลยสักคำจะไม่โกรธเธอเลยถ้าในวันนั้นพูดกันตรงๆให้เข้าใจไม่ใช่อยู่ๆก็มาหายไปอย่างนี้ อะไรหน่อยรักเหตุผลที่เธอต้องไป จะไม่บอกลากันเลยหรือยังไง อยู่ก็หายไป ฝากไว้แค่เพียงความเหงา ปล่อยให้ฉันทำไปแค่เดา ว่ามันเกิดอะไรกับรักของสองเรา แค่อยากรู้เรื่องราว Baby, just tell me why. 'Cause I've been missing you. Baby, just tell me why. 'Cause I've been missing you. Baby, just tell me why. 'Cause I've been missing you. Baby, just tell me why. 'Cause I've been missing
เดินมาเพื่อท่าจบ ครับขอบคุณครับ เมื่อกี้ร้องเพราะมากนะครับ เป็นเพลงใหม่ของผลิตนะครับ ชาวระนองนะครับ วันนี้ดีใจมากๆนะครับที่ทุกคนไม่เดินหนีปกติอาจจะสองสามเพลงแล้วคนก็เดินหนีออกไปนะครับ เฮ้ย รอรอดีใจมากนะครับ วันนี้เป็นเกียรติจริง ๆนะครับ ก็คือทุกคนมาวันนี้นะครับผลิตอยากให้ทุกคนแฮชแท็กนะครับว่าเรามาที่นี่กันวันนี้ เพราะว่าทททจัดให้นะครับ แล้วก็แล้วก็อาจจะปักหมุดไว้ว่าจังหวัดระนองเป็นจังหวัดที่เราได้เจอกัน อาจจะไม่ใช่ครั้งแรก ถ้าเป็นครั้งแรกก็เก็บไว้ในความทรงจำไปเลยนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกันเมื่อไหร่ แต่ว่าจะกลับมาหาแฟนๆที่ระนองอีกทีนึงเนอะ
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ครับผม
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ วันนั้นจะไม่มี ไม่กดทันแฟนๆครับวันนี้ผลิตทราบนะครับว่าทุกคนมาตั้งแต่เอาตอนเช้าใช่ไหมนอนเมื่อวานเลยก็นะผลิตขออนุญาตไปจับมือแฟนๆข้างหลังได้ไหมครับ ไม่โดนกันนะครับ เดี๋ยวกลับมานะครับ แต่ว่าทุกคนต้องช่วยร้องเพลงนี้ก่อน วันนี้ชาวระนองช่วยร้องเพลงของผลิตเพลงนี้ได้ไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับ เพลงอะไรโอเค